แปดสิบอะนะฮะ
อืม แล้วตัวนี้มีจะมีโอกาสแบบว่าได้ขึ้น ในห้างไหมฮะจะขายในประเทศแบบว่าทั่วไปไหมฮะ
คือคือคือระบบการ การจัดจำหน่ายการค้าของเราเนี่ยมัน มันทำให้เราทำไม่ได้เลย ผมเคยไปติดต่อตามอะไรเขาบอกเขา
อืม
เอา หกสิบเปอร์เซ็นต์
อื
ซึ่งเราไม่ได้เผื่อไว้ขนาดนั้น
ม อืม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 
นะฮะ
คือถ้าเกิดเราคิดแล้วเราบวกราคาเผื่อไปมันก็ก็แบบหนึ่งแต่นี่คือเราไม่ได้
ครับ เราไม่ได้คิดเราไม่ได้คิดเราคิดว่าเราพอพอสมควรพอได้อย่างที่อเมริกาเราก็ส่งไปก็เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญ
เราไม่ได้คิดตรงนั้นไว้ อ่า อ่า
ที่สิงคโปร์ก็เก้าสิบเจ็ดเหรียญ
อ๋อคือตอนที่ส่งออก
ครับมีที่ขายที่สิงคโปร์
อีกแล้วของดีๆนี่ต่างชาติใช้ตลอด
เพราะเพราะเพราะว่า ของเราไม่ค่อยสนับสนุน <laughs> เดี๋ยวผมผมย้อนกลับไปนิดนึงว่าเมื่อกี้มีน้องเขาถามว่าแล้วมันจะชาร์จไปได้กี่ครั้ง
ได้เชิญนะ เออ
นะครับ
เออ
เอ่อถ้าเป็นถ่านซิงค์คาร์บอนในพวกเนี้ย
น่ะนี่ฮะซิงคาร์บอนถ่านธรรมดาปกติเนี่ย
นะครับ เอ่อผมการันตีให้สิบครั้ง
สิบครั้งครับ
นะครับอย่างน้อย
อย่างน้อยสิบครั้ง
แต่ผมเคยทำได้ สี่สิบกว่าครั้ง
แล้วก็ไอเคมีมันก็จะออกมา
มันมันก็จะมันไฟแดงไฟแดงมันขึ้นเราก็หยุดเราก็หยุด
ก็คือเสื่อม อ๋อทำไมก็คือ โอเค
นะครับไอ้พวกเนี้ยนะครับผมการันตีไว้ให้สิบห้าครั้ง
นี่คืออัลคาไลน์
อัลคาไลน์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยทำได้ห้าสิบกว่าครั้ง
ครับสิบห้าครั้ง ว่าแล้วเชียร์ต้องบวกเพิ่มไปอีก
เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ได้ตามที่เราเขียนเนี่ยเขาคงด่าเรา
อืม ใช่ใช่ใช่ฮะฮะ
ใช่ไหมฮะให้เขาทำได้ดีกว่าแล้วเขาบอกโอ้ยนี่ไหม
ทำได้ชัวร์ เออ
เขียนบอกสิบห้าได้ตั้งยี่สิบโอ้เรา
อ่าใช่แต่นี่สิบห้าได้เรื่องเมื่อกี้บอกห้าสิบเนี่ย
ครับครับครับ
<laughs> โอ
ก็ทำก็ใช้ไปได้เรื่อยๆแล้วก็การเอาไฟกลับมาเนี่ย
้
ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากชาร์จเนี่ยนะ
ครับ
ผมยืนยันว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ
จริงๆเกินผมผมเกินเกินร้อยด้วย
หมายความว่าสมมติเราซื้อถ่านมาใช่ไหมฮะ
ฮะ
ถ่านเดิมอาจจะไม่เต็มหรือไงฮะ
ใช่
ที่ซื้อมาอาจจะไม่เต็ม
ใช่ใช่ใช่
แต่พอเราใส่เข้าไปปุ๊บชาร์จไปปุ๊บมันจะเข้าไปเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
อ๋อเหรอฮะ
ครับเพราะถ่านเนี่ยนะครับเรียกว่ามันมีเราเรียกว่า self discharge นะครับมันจะ discharge ในตัวมันเอง
ครับครับ
พอเวลาเราเอาไป ผลิตออกมาแล้วเนี่ยกว่าจะขายบางทีปีหนึ่งยังไม่หมดเลย
อืมเอาพวกนี้มันมีรั่วไหลไหมฮะ
ใช่ไหมฮะ มันมีมันมีมันมี leak นะฮะ self discharge ของมันมันจะ discharge ด้วยตัวมันเองเนี่ย
อืม
อย่าง alkaline เนี่ยก็ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อ๋อ
อย่างนิกเกิล metal hydride นั้นเยอะ
เออครับครับ
ทิ้งไว้นานไม่ได้
อืม
นะครับไอ zinc คาร์บอนเนี่ยก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเพราะฉะนั้นทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะลดลงไปอยู่แล้ว
อืม โอ้โหสมมติ
นะฮะ
ไอ้อันไหนที่มันอยู่ในซอก ที่ค้างไว้สักห้าปีนี่ก็
นานๆเนี่ย <laughs> ก็ก็ไม่ต้องใช้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โห
ที่ผมบอกว่าเออเราชาร์จให้เต็มบางทีก็ถามว่าเอ้าชาร์จแล้วเราทิ้งไว้ ข้ามคืนหรือเดือนหนึ่งนี่มันมันมันใช้ได้ไหม
อืม
มันไม่หมดนะฮะ
ครับ
ไม่หมดมันก็ลดลงไป
อืม
พอเวลาก่อนเราจะใช้เราก็มาเสียบชาร์จสักสองสามนาทีมันก็เต็มละ
อืม
เราก็ใช้ใหม่แล้วก็ได้ไฟใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอยู่ที่บ้านเนี่ยเรา
ใช่ครับ ใช่ใช่
จัดการยังไงก็ได้
จัดการเองก็ได้อืมหื
นะฮะ แล้วก็
ม
ได้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
ผมเคยลองนะฮะเอาถ่านใหม่ๆมาใส่แฟลชถ่ายรูปได้สิบสี่ครั้ง
ครับ
พอผมชาร์จใหม่ได้ยี่สิบกว่าครั้งทุกครั้งยี่สิบหกครั้งยี่สิบแปดเคยได้ถึงสามสิบสี่ครั้ง
โอ้
จากกล้องเดิม
เออ
นะครับถ่านชุดเดิม
ครับผม สามสิบสี่ครั้ง
สามสิบสี่ครั้งจากสิบสี่ครั้ง
เยอะมากนะเนี่ยเท่าตัวเท่าตัวกว่า
ผมก็ผมแต่ว่าเราก็เรื่องอย่างนี้มันต้องให้เขาทำเอาเอง เรามาเราไปพูดเดี๋ยวคนไม่เชื่อปัญหาคือผมพูดเนี่ยไม่มีใครเชื่อนะว่ามันชาร์จถ่านอันนี้ได้
อืม อืมแล้วทำยังไงฮะ
คือเรามี มี ซี พี ยู มีโปรแกรมอยู่ข้างใน
ครับ
โปรแกรมคอมพิวเตอร์
ของ
ของเครื่องนี้
เหรอฮะ
มีครับ ไปควบคุมการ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 ชาร์จ ไม่ใช่เป็นเครื่องชาร์จธรรมดา
อ๋อ นี่นี่
มีไมโครโปรเซสเซอร์อยู่ข้างใน
นี่นี่คือวิจัยกันมาแล้วก็มีตัวนี้
ครับไมโครโปรเซสเซอร์อยู่ข้างใน จะควบคุมว่าไอ้วัสดุชนิดนี้เนี่ยนะครับเมื่อมันเราใช้แล้วเนี่ยมันจะแปรสภาพมาเป็นอย่างนี้
อืม ครับ
นะฮะมาเป็นซัลเฟต เราจะทำให้ซัลเฟตมันกลับไปเป็น original เนี่ยได้ยังไง
ครับครับ
เราก็ใช้โปรแกรม
อืมคือคือ
ควบคุมควบควบคุมกระแสไฟให้มัน เอาให้มัน
ให้มันคงที่
ให้ให้ให้มันไป ไปทำให้ไอ้ซัลเฟตมันกลับไปเป็น original ใหม่
อืมคือมันอยู่ในนี้อยู่แล้วเป็นโปรแกรมที่มันเหมือนกับมันมันของมันตัวเองอยู่แล้ว
มีอยู่เลยนะ มีมีครับครับครับ
คราวนี้คนที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นกระท่อมเห็ดนะฮะหรือว่ากระโจมเห็ดนะฮะหรือว่าจะเป็นเอ่อตัวเครื่องชาร์จเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาติดต่อคุณปกรณ์เนี่ยติดต่อที่ไหนฮะที่ที่เมื่อกี้ที่เว็บไซต์ที่บอกหรือว่ากระโจมเห็ดก็เว็บไซต์หนึ่งอันนี้ก็เนี่ย
เออติดต่อที่ผม แล้วเดี๋ยวผมส่งผ่านให้ติดต่อที่ผ่านที่ผมได้เลย
อ๋ออ่ะเดี๋ยวจะบอกเลยฮะติดต่อยังไงฮะ
นะครับติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์นะครับเอาเบอร์โทรศัพท์ดีกว่าจะติดต่อสะดวกกว่า ศูนย์แปดหนึ่ง สี่ห้าเจ็ดนะครับ สี่ศูนย์เก้าสอง อีกครั้งฮะ ศูนย์แปดหนึ่ง สี่ห้าเจ็ด สี่ศูนย์เก้าสอง
อืม
ครับ
อ่าโอเคผมให้ฝากท่านผู้ชมเรียบร้อยเปล่าหรอกผมมีเรื่องจะถามต่ออีก <laughs> เลยให้ฝากผมกลัวเวลาจะหมดนะครับ
<laughs> ครับ
อ่ะคราวนี้ถามว่า จะหยุดหรือยังฮะจะหยุดคิดหรือยังครับ หรือจะมีอะไรออกมาอีก
<laughs> มี
มีในหัว
มีครับมี
เอออีกเยอะมีอะไรอีกเยอะไหมฟังแล้วตื่นเต้นนะ
ตอนนี้กำลังทำ คือคือต่อต่อก็คือเรื่องมาทางทางแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ
ครับ
โน้ตบุ๊กมีปัญหา
ใช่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 มันจะหมดเร็ว
ถ่าน ถ่าน ครับ
อ่า
เอ่อประมาณเอ่อเดือนน่าจะก่อนกลางปีหน้าเนี่ยจะมีเครื่องสำหรับ ทำชาร์จ
ชาร์จ ชาร์จถ่านของโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊ก ให้กลับมาเร็วแล้วก็ชาร์จได้เต็ม
เหรอฮะ เอาเอาขอขอแบบคร่าวๆก็ได้นะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นความลับทางการค้าเลยก็ตาม
ครับ
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีฮะในการชาร์จของถ่านโน้ตบุ๊กตัวนี้
อ๋อ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเต็ม
เต็ม
เต็ม
เต็มแล้วจะใช้ได้ ประมาณกี่กี่ชั่วโมงยังไง
ใช้ได้เหมือนเหมือน
เหมือนตอนซื้อใหม่
เหมือนดีกว่าใหม่ฮะดีกว่าใหม่ผมผมต้องยืนยันว่ามันใหม่ครับครับดีกว่าใหม่ดีกว่าใหม่
เอออ่าใช่ใช่เพราะใหม่มาอ่าต้องดีกว่าใหม่ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอย่างอย่างพอซื้อมาตอนแรกผมผมเต็มที่ก็ประมาณหกสิบนาทีอ่ะ
ครับแล้วก็เพราะว่าไอ้ตัว ไอ้ตัว material ที่ทำแบตเตอรี่มันเปลี่ยนละเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเป็นเรียกว่าเป็นลิเธียม
อ่าลิเธียม
ลิเธียมฟอสเฟต
ครับ
นะครับซึ่งจะเป็นใหม่ที่สุด
อืม
นะครับที่ที่เราเห็นในรถ ในรถในไฮบริดแล้วนะฮะ
อ่าครับผม
เป็นลิเธียมไอออน
อืมอืมอืม
นะครับอันนั้นจะแพงแล้วก็ ชาร์จนานอันนี้ลิเธียมฟอสเฟตจะชาร์จเร็วขึ้นแล้วก็จะสภาพทั่วโลกอ่ะจะเปลี่ยนเป็นลิเธียมฟอสเฟตหมดละ
ครับครับ อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนยี่ห้อมือถือเหมือน iPhone อย่างนี้ป่ะ
ใช่ฮะ
ที่มันแบบมันไม่หมดใช้ไปได้ตลอดคือชาร์จปุ๊บมันก็กลับมาใหม่ชาร์จปุ๊บกลับมาใหม่
ครับกลับมาใหม่ครับครับ
โอ้โห
แล้วก็มันมันจะได้ ก็ก็ก็กำลังกำลังทำอยู่สนใจอยู่นะครับแล้วก็พวกพวกแบตเตอรี่
คืออ่า
รถยนต์แบตเตอรี่ตาม ชุมสายโทรศัพท์อะไรเงี้ยสนใจอยู่
ฮะ อ๋อคิดอยู่คิดคิดอยู่แต่ยังไม่ได้ทำแต่คราวเนี้ยโน้ต
คิดอยู่ฮะคิดอยู่ ทำทำทำมาแล้วฮะกำลังทดลองอยู่ฮะ
โอ้โห
กำลังทดลองอยู่
ไม่หยุดจริงๆเลยนะเนี่ย
คือคือชอบแบตเตอรี่
อ๋อใช่ว่าทำงานกับแบตเตอรี่มาตั้งสามสิบปีกระโจมเห็ดเนี่ยเป็นแค่ในส่วนที่ว่าเหมือนกับว่าผู้สุขภาพ
<laughs> ครับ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  อุบัติเหตุทางสุขภาพ
อุบัติเหตุทางสุขภาพก็เลย <laughs> กลายเป็นนะ product ที่ขายดิบขายดีช่วยเหลือคนไปด้วยอีกอ่ะ
ฮะ ฮะ ฮะฮะฮะ
อันนี้กลับมาสู่สิ่งที่รักอีกแล้ว
ครับ
อ่ะคราวนี้ถามหน่อยไอ้ตัวที่บอกว่าเอ่อแบตเตอรี่สำหรับเอ่อโน้ตบุ๊กเนี่ย
โน้ตบุ๊ก
เวลาชาร์จปัจจุบันเวลาชาร์จเราก็คือเสียบที่ที่โน้ตบุ๊กมันก็จะชาร์จในอัตโนมัติแต่อันนี้นี่คือดึงออกมาแล้วก็
ครับ ครับ ใช่ฮะ
ชาร์จต่างหาก
ชาติต่างหาก
อ๋อ
ชาติต่างหากเหมือนกับเราทำเราดีไซน์มันคล้ายๆแบบเป็นแพ็คสำรองอะ
อืมอืม
แต่เอาไปใช้จริงเลย
อื
ชาร์จแล้วก็เร็ว
ม
ไม่ต้องไปนั่ง
โอ้
ปลั๊กเสียบให้ทั่วไปหมดไม่ต้อง
ใช่ใช่ใช่ก็คือเก็บไว้อีกอันหนึ่งพออันหมดปุ๊บก็ถอดเสียบ
ก็ เสียบ
อ่าใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย นะครับแล้วก็
โอ้โห
ชาร์จใช้ได้เลยอย่างอย่างอย่างในกรณีเราชาร์จเร็วอย่างกรณีของเครื่องชาร์จอันนั้นนะฮะ
ครับ
เออซิงค์คาร์บอนพวกถ่านไฟฉายเนี่ยสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเนี่ยเต็มละ
อืม
นะครับแล้วก็ alkaline นี่ประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงถ้าใช้เยอะๆก็อาจจะชั่วโมงสิบห้านาทีเต็มละ
อืม
นะครับแล้วก็ถ่านชาร์จเนี่ยซึ่งปกติเครื่องชาร์จธรรมดาเนี่ยชาร์จเป็นวัน
ครับ
เราก็ชาร์จหนึ่งชั่วโมง
อืม
พอ หยุดเลย
อืมครับผม
เราเราหยุดเองนะครับหนึ่งชั่วโมงนี่ถ้าเกิดไม่หยุดเนี่ยเออเดี๋ยวถ่านมันจะร้อนเพราะว่าถ่านนี่มันเออแรงดันมันต่ำกว่าถ่าน
อืม
ปกติ
ครับ
นะครับ
มีคำถามหนึ่งผมจะถามผู้ที่มาถูกเชิญมาให้สัมภาษณ์ทุกครั้งเลยนะครับก็แล้วแต่บางคนก็ตอบแล้วแต่นะ
ครับ ฮะ
จริงๆที่ผมรู้คำตอบอยู่ในใจแล้วว่ายังไงเพราะว่าดูจากวิธีคิดไปเรื่อยๆนะนี่ผมคิดส่วนตัวนะถามว่าคิดว่าวันนี้ตัวเองประสบความสำเร็จยัง
ฮะฮะฮะ ฮะ โอ้ยังยัง
อืม
มันมันมีมันมีอยู่สองส่วนนะ ถ้าประสบความสำเร็จด้านธุรกิจผมว่ายังอ่ะ
ครับ
เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตขนาดนั้น
ครับ
แต่ถ้าความสำเร็จในด้านของ วิชาชีพหรืออะไรสิ่งผมว่าผมผมโอเค
ครับ อยู่ตัวละ
ผมโอเคผมโอเคว่า เออในขณะที่ เราดูจากรอบๆนะดูจากเพื่อนๆที่เรียนมาด้วยกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราคิดว่าเออเราเราเราโอเค
ครับครับ เราโอเคละ
อย่างอย่างโรงเห็ดเนี่ยเป็นความภูมิใจของผมมากที่ว่า
ใช่
เราไปซื้อ ไม้เสียบลูกโป่งอ่ะมาทำโมเดลอ่ะนะครับแล้วก็มานั่งตัดแล้วก็ลองทำขยับดูอะไรดู
ครับ อืม
เหมือนกับว่าเออเราเรียนมาเนี่ยเราเพิ่งได้ทำเนี่ยเราเพิ่งดีไซน์เนี่ย
อืม
นะครับเป็นเป็นสิ่งที่ความสำเร็จภูมิใจ
ภูมิใจ จริงๆอย่างนั้นก็เรียกได้แบบว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่า
ก็ก็ก็
วิกฤตตอนป่วยอยู่
จะเกือบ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 แย่เหมือนกัน
ใช่ไหมฮะแล้วก็คือเอากลับมากลายเป็นอย่างนี้ได้แล้วก็ถึงได้มามีโอกาสได้กลับมาทำเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่ชอบอีก
<laughs> เกือบแย่ ใช่ใช่ใช่ ที่จริงผมเนี่ยหลังจากทำโรงเห็ดผมอยู่เฉยๆแล้วพอดีทาง ที่รู้จักกันในต่างประเทศเนี่ยเขาบอกเฮ้ยยูเป็นคนมีความรู้เรื่องแบตเตอรี่นะอยู่อยู่เฉยๆได้ไง
อืม
นะยูควรจะทำอะไร
ไฟติดเลยครับ
เออว่าว่าว่าโอเคทำก็ทำ
อืมต้องลุย
ก็ก็เลยมาว่าเออก็ ก็บางที บางทีที่สิงคโปร์เองมีปัญหาเรื่องพวกนี้ผมยังต้องไปช่วยเขา
อื
ในด้านเทคนิค
ม
นะครับในด้านเทคนิคในด้านของ
ก็คือไปเป็นที่ปรึกษาให้เขา
ในด้านเทคนิคไปลงลง field เลยแก้ไม่ได้เดี๋ยวจัดการให้
อืม
แบตเตอรี่ตามเรือสินค้าใหญ่ๆหรือตามแท่นขุดเจาะน้ำมันเนี่ย
ครับครับ
มันมีมี
อ๋อเหรอฮะท่านกูจอดน้ำมันด้วยเหรอฮะ
ครับ
โอ้แสดงว่า ก่อนที่จะมาทำตรงนี้ก็คือดูแลในในส่วนแบตเตอรี่ในเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าใหญ่ๆเลยใช่ไหมฮะ
ใหญ่ๆแบตเตอรี่ใหญ่ๆใหญ่ๆฮะใหญ่
เกี่ยวกับพวกโรงงานอะไรประมาณนี้เนี่ยใหญ่
ๆโรงงานอุตสาหกรรมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอะไรพวกนี้
ๆอ่าอ่าอ่า
เยอะแยะ นะครับโรงจักร และที่ทำอยู่ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือพวกแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์
ครับ
ตามภูเขา
อ๋อโซลาร์เซลล์
ต่างๆ ครับ
จะมีออกมาขายไหมฮะเนี่ยแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์เนี่ย
<laughs> กำลังคือคือแบตเตอรี่เนี่ยมันมันมีอยู่แล้วนะฮะ
อ่า
นำเข้ากันมาแต่นี้
ที่ชาร์จ
กำลังมองที่ชาร์จอยู่
โอ้
ว่าทำไมมันถึงแบตเตอรี่มันถึงเสียเร็วนะ
โอ้โหคิดไม่หยุดจริงๆเลยเนี่ย
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเรา
สุดยอด
เราชาร์จให้มันถูกวิธีนะฮะ
ฮะ
มันมันแบตเตอรี่มันจะอยู่นาน
อยู่ได้นานคือ
ปัจจุบันเนี่ยปัญหาของของของแบตเตอรี่คือเครื่องชาร์จนะฮะ
ครับผม
ชาร์จไม่ได้คุณภาพ
อ่ะสุดท้ายท้ายสุดครับ
ครับ
ช่วยฝากข้อคิดให้กับท่านผู้ชมหรือว่านักธุรกิจรุ่นใหม่ที่สนใจหรือว่ามีอยากให้คิดยังไงเห็นไงลอง
ผมผมผมอยากให้ให้ทุกคนทำอะไรเนี่ยนะครับให้คิดให้คิดให้มันไปถึง ถึง ถึงหลักการมันอะจริงๆเลยนะครับแล้วเอามาใช้นะฮะแล้วก็ศึกษาจริงๆนะครับผมมีโอกาสเยอะแยะ
ครับ อืม อืม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ การสนับสนุนด้วยนะสิ่งสิ่งที่สำคัญคือการสนับสนุน
อืม ครับ
เด็กๆเนี่ยเรียนจบใหม่ๆอยากทำธุรกิจเยอะแยะแต่การสนับสนุนไม่ค่อยมีครับ
ขาดการสนับสนุน ครับผม
ครับครับ
ก็คือจริงๆแล้วคือทำอะไรขอให้ตั้งใจทำให้จริง
ครับครับ
แล้วก็ ประสบผลสำเร็จแน่นอน
เอาให้มันสุดๆเลย
โอเคทำไปเลยนะครับผม
<laughs> ทำไปเลยโอเค
วันนี้ทางรายการ KonThaiKhemKheang ต้องขอขอบคุณคุณปกรณ์มากครับที่ให้เกียรติมา
ครับ
ร่วมรายการแล้วก็เล่าประสบการณ์ในการทำธุรกิจเล่าประสบการณ์หลายๆเรื่องนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ให้ด้วยความให้ความสนุกและความรู้กับพวกเรานะครับผมต้องขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับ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  ครับขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับก็ จบไปอีกหนึ่งท่านแล้วนะครับสำหรับ นักธุรกิจนะครับนักวิทยาศาสตร์นะครับเจ้าของไอเดียที่แบบมีอีกหลายอย่างที่จะออกมานะครับผมวันนี้ทางรายการ KonThaiKhemKheang และคุณปกรณ์ สิทธิศักดิ์สมใจต้องขอลาท่านไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ